ชีวิตการเป็นนักร้องของยอดรักสลักใจ ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยจริงๆครับ ยอดรักนั้นเขามีความฝันอยากจะเป็นนักร้องนะครับ แต่ดูเหมือนเส้นทางอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ในตอนนั้น จริงๆยอดรักก็เคยพูดเอาไว้ว่า ตัวเองนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบในเสียงเพลงมากๆและชื่นชอบในการร้องเพลงจริงๆยอดรักจึงร้องเพลงฝึกร้องไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสนะครับ ว่าตัวเองนั้นจะได้ร้องเพลงจนยอดรักนั้นได้พบกับผู้ใหญ่คนหนึ่งก็คืออาจารย์ของเขานั่นเองครับ ยอดรักก็เคยไปอยู่กับอาจารย์และเป็นเหมือนลูกศิษย์ลูกหาที่คอยอารักขาอาจารย์อยู่เรื่อยๆถึงแม้ตอนนั้นจะไม่ได้ออกอัลบั้มก็ตามแต่ยอดรักก็จะอยู่กับอาจารย์โดยแบบที่เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ด้วยกันไปก่อน ถึงแม้จะไม่ได้ร้องเพลงแต่เขาก็ไม่ทดท้อและถอดถอยแต่อย่างใดเขาจึงได้รับโอกาสนั้นจริงๆครูจึงให้ยอดรักได้ออกอัลบั้มสมใจถึงแม้จะรอมาเป็นปีก็ตามและในวันนั้นยอดรักได้ออกเพลงมาก็โด่งดังไปทั่วประเทศทำให้หลายคนได้รู้จักในทุกวันนี้แฟนๆก็ยังคงคิดถึงผู้ชายคนนี้อยู่เสมอครับ